นอกจากการพัฒนา ในแง่ของคอนเทนต์ในแง่ของความรู้ เรากำลังพูดถึงการพัฒนาควบคู่กันไปในทุกภาคส่วนกับการเจริญเติบโตของประเทศอย่างยั่งยืน วันนี้ AIS ถือว่า ได้รับความไว้วางใจเป็นอย่างมาก ที่ได้มีโอกาสร่วมกับ ธรรมศาสตร์ ภาพที่เราเห็นอันนี้ คือสถานที่ ที่อยู่ที่ธรรมศาสตร์รังสิต เป็น Rooftop Farm ที่ใหญ่ที่สุดของเอเชีย ถ้าเทียบทั่วโลกเป็นอันดับสอง ที่ทดลอง การพัฒนาอย่างยั่งยืนอย่างเป็นรูปธรรม วันนี้เองเราได้มีโอกาสเริ่มร่วมกับธรรมศาสตร์ ในการ สร้าง เอส ดี จี Lab หรือเรียกว่า Sustainability Development Goal Lab ที่มุ่งเน้นในการควบรวม องค์ความรู้ต่างๆ บวกกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดในที่นี้ก็คือ ห้าจี ที่มีศักยภาพในการ ตรวจวัด ในการส่งข้อมูล ในการควบคุมและอื่นๆ การสนับสนุนทางด้านการพัฒนา environment ที่ดีขึ้น ความเป็นอยู่ farming หรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตทุกๆวัน
โลกร้อนเป็นเรื่องจริง และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับที่เกิดจากโลกร้อนกำลังรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นจากนี้ไปจะเอาแต่คิด เฉยๆไม่ได้แล้ว เราต้องมีเป้าหมายครับที่จะที่เราจะช่วยทำให้โลกนี้เป็นบ้านของมนุษยชาติได้ตลอดไป และเหตุนี้เองครับ ธรรมศาสตร์จึงมีโครงการตั้ง เอส ดี จี Lab Lab ที่จะส่งเสริมการลงมือทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง Lab ซึ่งจะเน้นไปที่โครงการที่ไม่ต้องใช้งบมาก แต่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้มาก Lab ซึ่งใช้ budget น้อยแต่มี Impact สูง Lab ซึ่งจะลงมือทำนะครับให้ผู้คนที่อยากทำมาเจอกัน แล้วโชว์ผลงานกัน และใช้พื้นที่ธรรมศาสตร์ เป็นพื้นที่ในการทดลองทำรวมไปถึงในเรื่องของการที่เราจะมีเทคโนโลยี ห้าจี มาแล้วนะครับเราสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้โดยใช้เทคโนโลยี ห้าจี และนี่คือ เอส ดี จี Lab นะครับที่ธรรมศาสตร์ ร่วมมือกับ AIS นะครับในการทำให้เกิด เอส ดี จี Lab ขึ้นมา ไม่ใช่ Lab ของแค่นักศึกษาธรรมศาสตร์ หรืออาจารย์ธรรมศาสตร์ แต่เป็น Lab สำหรับทุกคน ที่สนใจอยากลงมือทำเอาโครงการมาโชว์กัน เอาโครงการมาแข่งกัน และลงมือทำกัน เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เราสามารถลงมือทำได้ และนี่คือ เอส ดี จี Lab ที่ธรรมศาสตร์ร่วมกับ AIS ครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์ปริญญานะครับ ก็เป็นวิดีโอสั้นๆที่แสดงให้เห็นความตั้งใจนะครับในการจะร่วมมือการนำเทคโนโลยี ห้าจี เนี่ยเข้ามาพัฒนาไม่ใช่เพียงแต่ภาคธุรกิจภาคการศึกษาแต่เป็นเรื่องการเจริญเติบโตแบบยั่งยืนและนี่เป็นส่วนหนึ่งของความตั้งใจ AIS ที่จะนำ ห้าจี มาร่วมพัฒนาให้เกิดอนาคตที่เข้มแข็งของประเทศขอบคุณครับ